สวัสดีค่ะ พบกับเซลล์พึ่งและเต็นท์ปฏิพัทธ์ออโต้นะคะ ลูกค้าวันนี้พึ่งจะพาลูกค้ามาชม โตโยต้า รีโว่ นะคะ เครื่อง สองจุดสี่ เจ นะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเป็นรถปี สิบหก นะคะ ลูกค้าท่านไหนที่หารถตู้ทึบใช้งานอยู่นะคะ แนะนำคันนี้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นตัวแคปนะคะ ลูกค้า กระจังหน้าเดิมๆนะคะ สีเดิมโรงงานนะคะ มาพร้อมกับหลอดไฟ นี่ แอล อี ดี อย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้า มาพร้อมกับแม็กใหม่ยางใหม่นะคะ นี่ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ แคปเปิดได้นะคะ ลูกค้า หลังคานะคะ สองเมตรสิบนะคะ ลูกค้า กระจังหน้าเดิม เอ่อ โลโก้เดิมๆเลยนะคะ จากโรงงานเลยนะ นี่ จดทะเบียนลงเล่มให้พร้อมนะคะ ลูกค้า ลูกค้าท่านไหนที่สนใจหารถวิ่งงานนะ ติดต่อสอบถามคุยรายละเอียดกันได้นะคะ เดี๋ยวเพิ่งทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ นี่ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ลูกค้า นี่ อ่า จอทัชสกรีนนะคะ นี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ภายในใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะ ผ่านการใช้งานน้อยมากนะคะ เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ ลูกค้า ย้ำราคากันอีกทีนะคะ ตัวแคปตัวนี้นะคะ ราคาที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เป็นรถปี สิบหก นะ นี่ ถ้าเกิดสนใจนะคะ ทักมาสอบถามคุยรายละเอียดกันได้นะคะ เดี๋ยวเพิ่งทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนี้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ